เมื่อวานหัวเราะดีใจที่ได้เห็นหน้าแม่ วันนี้ร้องไห้ซะงั้น ตกลงลูกจำแม่ได้ไหมเนี่ย อยากรู้มาดูสิบท่าทางทารกจำแม่ได้กันค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ปกติแล้วเจ้าตัวเล็กจะเริ่มจดจำใบหน้าได้เมื่อวัย สามถึงห้า เดือน แต่ไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านั้นจะจำใครไม่ได้เลยนะคะ ลูกรู้แน่นอนว่าคนไหนคือคุณแม่ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าลูกจะมีท่าทางยังไง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ลูกชอบสบตา เจ้าตัวเล็กจะชอบมองหน้าและสบตาของคุณแม่ พยายามเลียนแบบสีหน้า รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ดังนั้นจึงดีมากๆที่จะฝึกพัฒนาการของลูกด้วยการแสดงสีหน้าท่าทางต่างๆ สอง ลูกชอบหันหน้าเข้าหาแม่ อีกสิ่งที่บอกได้คือ ไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ในเปล หรืออยู่บนตักของใครก็ตาม เขาจะมองหาคุณแม่ หันหน้าเข้าหา หันตามทุกครั้งที่ได้ยินเสียง
Wow.
สาม ลูกชอบเปิดปาก จากการสำรวจพบว่าจะมีพฤติกรรมขยับปากเมื่อได้กลิ่นของแม่เพราะว่าสามารถจำได้ จึงมักเปิดปากเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติจากการคุ้นชินกลิ่นและรสชาติของน้ำนมแม่นั่นเอง สี่ ลูกไม่งอแง รู้สึกสบายในอ้อมแขน ต่อให้ลูกจะงอแงแค่ไหน แต่ถ้าได้อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่แล้วก็ รับรองยิ้มหวาน ผ่อนคลาย หลับสบายแน่นอน แต่ถ้ายังร้องไม่หยุดแล้วก็ต้องดูนะคะว่าไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ห้า ลูกชอบยิ้ม เมื่อทารกอายุ หกถึงสิบสอง สัปดาห์จะเริ่มยิ้มให้คุณแม่ จึงควรพูดคุยกับลูก ส่งเสียงให้ลูกฟังเป็นการเริ่มต้นการสื่อสารที่ดีค่ะ หก ลูกชอบพูดอ้อแอ เมื่ออายุ สอง เดือน ทารกจะเริ่มพูดอ้อแออ้อแอ ทักทายและบอกรักกับคุณแม่ ดังนั้นคุยกับลูกเยอะๆนะคะ การพูดคุยกับทารกจะช่วยให้ลูกมีพัฒนาการด้านการพูดและการฟังที่ดี
爸爸，卡吉。
เจ็ด ลูกออกอาการดีใจ ไม่ว่าจะเจอคนรู้จักหรือว่าคนที่คุ้นชินมากแค่ไหน ก็ไม่ออกอาการดีใจเท่าเจอหน้าคุณแม่ ทำท่าเหยียดแขนเหยียดขา เตะขาไปมา หัวเราะเอิกอาร์ก แปลว่าลูกกำลังรู้สึกปลอดภัย สบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้แม่ค่ะ แปด ลูกชอบหัวเราะ เจ้าตัวเล็กมักจะหัวเราะเมื่ออยู่กับคุณแม่มากกว่าคนอื่นๆ รู้สึกดี อารมณ์ดี ชวนแม่เล่นไปด้วยกัน เก้า ลูกงอแงเมื่อถูกแยกห่างจากแม่ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าคุณแม่จะไม่กลับมาหาเขาอีก โดยเฉพาะในช่วง เจ็ดถึงสิบสอง เดือนจะติดแม่มากๆค่ะ สิบ ลูกชอบเข้ามาหา เมื่อลูกน้อยเริ่มคลานได้ คุณแม่จะสังเกตว่าลูกจะพยายามคลานเข้ามาใกล้ๆ เพื่อรายงานตัวว่าเขาอยู่ตรงนี้ อาจชวนคุณแม่เล่น โชว์ของเล่นที่มีค่ะ นอกจากพัฒนาการร่างกายแล้ว ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้เวลากับลูกบ่อยๆ กอดหอมลูกแสดงความรักกันทุกวันนะคะ อ้อมกอดแม่มีให้ลูกผูกสัมพันธ์ด้วยหัวใจ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร